ไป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 
ตาม
ตอมเขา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 
ตามเขา โอ้ยมาขึ้นเครื่องขึ้นงาน มาขึ้นเครื่องขึ้นงานครับ เอางั้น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 
เอางอกแงก
จะฝาก ลากไป
ล่างไปลูกล่างไป ล่างไปลูกล่างไป
เออคน
โอ้ควัน ล่างไปอีก
ไปอีกไปหามันครับครับ
ไปอีกครับล่างไป โยก
ฝาหัวเปิด
ฝาหัวเปิดแล้วครับ
วางหางเอ๊ะ
วางหางเรียบร้อยครับติดสูงอยู่ครับ
บินได้สูงมากนะครับ
รอลุ้นเลยครับห้าแปดครับเกือบครับ
โอ้เจริญ
โอ้เจริญครับ
โตตรงท่าเดียว ปลายควันสุด
ฝ่ายควันสุดๆครับ
ๆโอ้น่า
ราคาสูงครับอาจจะเจ้าอีกก็ได้ครับ เบาดีเบาดีครับผมรอลุ้นรอเชียร์ครับ ยังอยู่สูงอยู่ครับ โยกได้เบาได้
ใส่หัวเป็นตัวโยก
ใส่หัวเป็นตัวโยกครับ
หมุนตีเล่นแยกยกระดับเบาๆครับ
หมุนติด ระดับเบาๆครับ
โอ้ยบินสูงครับ
สูงครับสูงรอลุ้นรอเชียร์ครับโพเจริญครับ ลุงหลอดก็ว่าที่
แน่นอนนะครับ
กลับแล้วครับแต่ว่ากะล่อบางนี้ครับ
บินสูงว่าหางดี
ทีเด็ดคู่โจครับ ทีเด็ดคู่โจครับบางนี้ รอลุ้นรอเชียร์ครับ
ร้อยสี่สิบผ่านไป
ร้อยสี่สิบผ่านไป
อันนี้คือเป้าหมาย
เป้า เป้าหมายคือเลขสี่ร้อยครับผมรอลุ้นรอเชียร์กันไป โยกเบาๆวนเบาๆก็ตามเพิ่นพาครับลุงหลอดกับว่าได้เห็นครับ
ลงเอ้ยอย่าสาวเมื่อคุมหัวถลงเอ้ย
เบาดีครับเบาดี
ละ หกเก้าเจ็ดเก้าเอ้ยเอาเงินเจ้าไปสีทองผู้หญิงสองคนเราไปซื้อได้แล้วเด้อ เบาดีเบาดี
เบาดีเบาดีครับผมโอ้เจริญครับ
เอาเลยไฟดำเลย เอ้ยพ่อได้โปรลูกเต้า
<laughs> สองร้อยผ่านไป
นี่ไว้สมบูรณ์ การขึ้นการลงสมบูรณ์มากๆ
การขึ้นการลงสมบูรณ์มากๆครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไป ฟังคำบรรยาย
โยกเบาๆลงเบาๆ
เบาลงเบาได้หลายครับ
ของรถแล้วแต่ค่ายดำนั่งอึ่งไทยอยู่สี่สิบห้าก็จะลงต่อขึ้นไปใช่ห้าสิบห้า
เบาครับ
ยากินกันได้ฮอดอึ่งไทยพ่อมัน
<laughs>
สูงไป
สี่นาทีผ่านไปสองร้อย
เดิน
สี่สิบผ่านไป
พร้อมกันเลยนะครับเลขมันสูงท่าน
เลขมันสูงครับ
ตกบอกเลยจากพี่จากน้อง
ลงบอกไก่จากพี่จากน้องครับ บั้งไฟอยู่สูงครับเบาพร้อมครับมองเลขสี่ร้อยเลยครับ
เบาดีเบาดี
เบาดีเบาดีครับผม
เป็นไห้ว่าเอาไปในท้ายไปตัวโลกเข้าเป็นว่า คอยโยกไปเสียบลดระดับเบา
เลขเลขไหนละคนเรียนกันนั่นเบ้าดีเบ้าดีนั่นเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
โมแมนราคากลาง
สามร้อยพันไป
สามร้อยผ่านไป
ราคากลางคือ
เบิ่งกันฟ้า ในกลุ่มเวลาอยู่ด้วย เบิ่งเบิ่งหมวกนะครับเบิ่งหมวกเด้อ บ่เป็นว่าที่ได้เลือดได้ แต่หมวกเข้าสีจะไปเบิ่งก้อนนะครับ
โอ้หมวกเก้าสิบให้เบิ่งก่อนครับ
สามสิบผ่านไป
สามสิบผ่านไป
เดินตาม ให้ความสนใจ สี่สิบผ่านไป
อ๋อสี่สิบผ่านไปเห็นบั้งไฟแล้วครับ
นะ
ผ่านครับผ่าน
เบากันเด้อบ้าน
หกสิบนี่น่าจะได้ครับ
จำจะได้ยังเบาได้ป่ะ ห้าสิบมาแล้ว
นั่น ห้าสิบผ่านแล้วโอ้ยได้ครับได้ได้เบิ้งเลขสี่ร้อยเลยครับ
เดินเลยตาม
เบาคือเก่า
เบิ้งเลขสี่ร้อยครับเบิ้งเลขสี่ร้อย เห็นบ่ครับคอยโยกคอยพ้นลดระดับเบาๆไปครับซูมบ่ติด
เจ็ดสิบผ่านไป
เจ็ดสิบผ่านไปนั่นนะครับเห็นบั้งไฟแล้ว
นะเป็นเลขที่หรือเปล่า
เห็นเลขสี่ร้อยครับ
เลขไหนก็เป็นกันก้อนนั่นละ แปดสิบผ่านไป
แปดสิบผ่านไป บั้งไฟ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดัง
เมฟดีขวางดีครับคอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆยอด
นี่เราเราก็จะเป็นแล้วแบบนี้นะครับเก้าสิบผ่านไป
เก้าสิบผ่านไป
ต้องให้ความสนใจทุกช็อต
ให้ความสนใจทุกช็อตครับ
ตามลงมา
ตามลงมา ตึง
ตึง สี่ร้อยสาม
สี่ร้อยสามคะแนนครับเก่งเจริญ
สี่ร้อยสาม
ไว้โพเจริญครับโพเจริญสี่ร้อยสามครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ